สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สำหรับรายการทางด้านการเกษตร สำหรับมื้อนี้ มาพบกับพี่น้อง พร้อมแสงแดดอันแรงกล้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็ถือว่าแดดได้ประมาณ สองถึงสาม มื้อแล้วเนาะพี่น้อง เข้าสู่เดือนตุลาแล้ว ในช่วง สองสาม มื้อขึ้นหลัง ก็ยังมี การตกของฝน อย่างต่อเนื่องอยู่ แต่ว่าเขามา เดือนตุลาแล้ว ต้นสัปดาห์ ก็รู้สึกว่า ฝนเริ่มน้อยลงพี่น้อง สำหรับคำถามที่พี่น้อง ได้สอบถามกันเข้ามา ก็สิค่อยๆนำเรียนพี่น้อง ไปเรื่อยๆ สำหรับพี่น้องที่ได้สอบถามกันเข้ามา ก็คือในช่วงนี้ การสางอ้อย ก็ยังสางได้อยู่บ่ นี่คือคำถามพี่น้อง สำหรับเดือนตุลา ก็ยังมีความชื้นหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราปลูกอ้อยตุลาช่วงนี้ ค่อนข้างหลายพื้นที่ การสางสามารถสางได้ฮอดสิ้นเดือนพี่น้อง เพราะว่าในดินเรา ค่อนข้างมีความชื้น แต่ว่ามันจะมีอยู่สองลักษณะนะพี่น้อง สำหรับลักษณะแรก ก็คือพื้นที่พี่น้อง เป็นพื้นที่ที่ดอนหรือที่โน่น ก็ควรที่อยู่ในระยะ เดือนตุลาหรือต้นพฤศจิกา ก็คือที่หยุดในช่วงนี้ นอกจากที่พี่น้องสิสางเพื่อ ตัดเข้าสู่โรงงานพี่น้อง สำหรับรูปแบบที่สอง พี่น้องอาจสิสางได้ฮอดพฤศจิกาธันวาก็ได้พี่น้อง มันเป็นแบบใดที่พาพี่น้องไปเบิ่ง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งในรูปแบบที่สองกัน นี่คือรูปแบบที่สองพี่น้อง รูปแบบที่สองก็คือว่า พื้นที่ของพี่น้อง เป็นพื้นที่ลุ่ม น้ำก็ค่อนข้างขังอยู่ได้ดน ลักษณะแบบนี้ อาจที่อยู่ฮอดประมาณเดือนธันวาได้พี่น้อง สามารถ สางไปได้เรื่อยๆตราบใดที่เรามีความชุ่มหรือว่าความชื้นในดิน แบบนี้ อาจสิได้เปรียบ รูปแบบแรกพี่น้อง คือสามารถสางได้ไปไปเรื่อยๆ ของสำหรับของนายฮ่างคนบ้านนา พื้นที่หม้องนี้เป็นพื้นที่ไร่นาเก่าพี่น้อง ก็เลยมีน้ำขัง ค่อนข้างพอสมควรพี่น้อง ก็คือม้างไร่นาลดพื้นที่นา เป็นพื้นที่ทางการเกษตร สำหรับอ้อย ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วพี่น้อง ประมาณ สามถึงสี่ เมตรแล้ว เราก็สามารถสางได้ไปเรื่อยๆบ่ได้จำกัดเวลา เนื่องจากสภาพอากาศ หรือพื้นที่ของเราอยู่ มีความลุ่ม มีน้ำขัง แบบนี้มักจะได้เปรียบ ในพื้นที่โนนจักหน่อย แต่ก็ได้อย่างเสียอย่าง ก็มักจะเกิดรากหลายกว่าปกติพี่น้อง แต่ก็ดีอยู่ที่ว่า รากบ่ได้ขึ้นสูงจักเท่าใดพี่น้อง ประมาณคืบกว่าๆ สำหรับแบบนี้ สามารถสางไปได้เรื่อยๆเด้อพี่น้อง อ้อยที่มีน้ำ ขังและความชื้นแบบนี้ ก็ถือว่างามพอสมควรพี่น้อง อ้อยที่มีน้ำขัง น้ำขังมาประมาณแต่เดือน ปลายเดือนมิถุนายนจนถึงบัดนี้พี่น้อง อ้อยก็ค่อนข้างสมบูรณ์ พอสมควร ประมาณ สามถึงสี่ เมตรพี่น้องความสูง เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง สำหรับข้อมูลที่นำมาพี่น้องมื้อนี้ ส่วนท้ายคลิป ก็สิมาเน้นย้ำให้พี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง คือการสางใบ สำหรับคนอยู่ในที่ลุ่ม กับคนที่อยู่ในที่ดอน หรือที่โน่น เอาอย่างแรกก่อนเนาะพี่น้อง คนอยู่ที่ดอนหรือที่โน่น การสางใบ ก็ควรที่อยู่ในระยะ สิ้นเดือนตุลาพี่น้อง เพราะว่าความชื้นเขายังมีอยู่ สำหรับอย่างที่สอง คน ที่อยู่มีพื้นที่อ้อยอยู่ในที่ลุ่ม พื้นที่เป็นแอ่ง หรือเป็นไร่นาเก่าคือของนายฮ่างคนบ้านนา ก็สามารถสางได้ไปไปเรื่อยๆพี่น้อง จะได้เปรียบจักหน่อย น่าจะอยู่ฮอดธันวาได้ ถ้ามีป่าอ้อยปริมาณจำนวนหลาย สำหรับ พี่น้องก็ขอให้ ซอยกันกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้อง ซอยกันติดติดตามคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้บ่พลาดการเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆที่มาแนะนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ